สวัสดีครับผม นะฮะ วันนี้จะมาแนะนำนะฮะเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อพัดนะฮะ เหรียญหลวงพ่อพัด อืม เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับผมเหรียญวัดสร้างนะรุ่นรวยรวยเฮงเฮงนะฮะที่ระลึก การสร้างศาลานะครับผม สวยงามมากครับผม ดูหน้าตรง อ่า แต่ด้านหลังจะเป็นรูปไก่นะฮะ รุ่นสร้างนะครับผม สวยงามสวยงามจริงๆ อ่าอันนี้เหรียญรุ่น สร้าง ศาลา นะครับ หลวงพ่อพัด ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สร้างปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามอ่าซึ่งตอนนี้ก็กำลังสร้างศาลาอยู่นะครับ แล้วก็จะมีอีก ไฮไลท์พิเศษเลยครับผมเมื่อวานผมได้ไปที่วัด จะเป็น งาแกะสิง งาแกะสิงนะฮะ ซึ่งมีโอกาส เป็นบุญของผมด้วยแล้วกัน อ่าซึ่งไปถึงก็เหลือยี่สิบองค์สุดท้าย พอผมเช่าบูชาเสร็จปั๊บ ก็มีคนเหมาหมดเลย อ่าเกือบไปไม่ทันครับผม อ่า สิงงาช้างงาช้างแท้ๆนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพเป็น เป็นอันนี้ให้ดูนะวิธี กับเมื่อวาน ซึ่งศิษยานุศิษย์ได้นำมา ปล่อยให้เช่าบูชานะฮะ เป็นสิงห์ จะกลับพลิกอีกด้านหนึ่งนะฮะ ได้สองด้านเลยครับผมสวยงาม รายละเอียดสวยงามมาก ซึ่งเมื่อวานก็เป็นวันดีนะครับผมครบรอบเก้าสิบเก้าปีของหลวงปู่แล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหาได้ นำเหรียญของหลวงปู่แล้วก็รูป ถ่ายของหลวงปู่เนี่ยไปให้ท่านปลุกเสก ในเวลาสี่โมงเย็น นะฮะเมื่อวานวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ เมื่อวานนี้นะฮะ ลูกศิษย์ลูกหาเอา เหรียญ ไปให้หลวงปู่ปลุกเสก เพื่อเป็น เอ่อ เป็นการนำเงินมาถวาย สร้างศาลานะฮะ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้สวยงามมากครับผมเนี่ย เหรียญสวยงามมากครับผมดูด้านหลังนะฮะ จะเป็นไก่ รุ่นรวยรวยเฮงเฮงนะครับผม ตอนนี้ยังมีให้เช่าบูชาที่วัดอยู่นะฮะ อืม ถ้าใครมีโอกาสก็แวะไปกราบไหว้บูชาแล้วก็เช่าบูชามาแล้วก็ได้ ร่วมทำบุญสร้างศาลา กับหลวงพ่อก็จะเป็นกุศลยิ่งนะฮะ ส่วน งาแกะสิงห์ องค์นี้นะฮะ ที่หลวงปู่ได้ปลุกเสก แล้วนำมาปล่อยให้เช่าบูชาเมื่อวานนี้ก็หมดไปแล้วครับผม หมดไปแล้วนะครับผม ถ้าเห็นตามท้องตลาดตลาดนี่ก็แสดงว่าเป็นของปลอมนะฮะ เพราะของจริงเมื่อวานไปรับที่วัด ไปรับที่วัดของหลวงปู่เองเลย ซึ่งสวยงามจริงๆงาแกะสิงห์นะครับผม สวยงามมากครับ งาแกะสิงห์ ถ้าใครมีโอกาส นะ สวยงามจริงๆนะนี่สองเหรียญที่ผมได้เช่าบูชามาเมื่อวานได้ร่วมทำบุญสร้างศาลาการเปลี่ยน กับหลวงพ่อนะฮะ ซึ่งหลวงพ่อพัดนี่ก็ เซียนพระหลายๆคนน่าจะรู้จักดี นะ ถ้าไปเช่าที่วัดเองโดยตรงเนี่ย ก็จะสบายใจนะฮะ ได้เงินร่วมสร้างทำบุญด้วยนะฮะ งาแกะสิงนะฮะ งาแกะสิงอันนี้สองด้าน สวยงามมากครับผม เก็บไว้บูชานะฮะ เครื่องรางของขลังไปกราบไหว้บูชาท่านนะ ตอนที่ท่านยัง มีชีวิตอยู่นะได้ไปกราบไหว้บูชาจะเป็น บุญเป็นกุศลกับตัวเราเองนะฮะเป็นพระเกจิดัง เมืองนครสวรรค์ นะครับผม สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะไปที่วัด ไปที่วัดแล้วก็ จะนำมาเผยแผ่ให้ดูอีกที โดยบุญญาธิการ ของพุทธคุณ ของหลวงปู่จงช่วยปกป้องคุ้มครอง ทุกๆคนให้แคล้วคลาดปลอดภัย ทำมาค้าขายร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน นะครับผมฝากกดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ